นี่ครับเมนูอะแดปอีกแล้วครับ กะเพราแฮมครับ ผัดกะเพราแก่เมาครับมัน แห้งๆหรอกแต่เมื่อคืน เอาแฮมมาผัดเป็นกะเพราครับ ครั้งแรกไม่เคยเห็นเลย สิแซ่บบ่ น่าจะเป็นแฮมแฮมหมูครับ แฮมจากสเปนครับที่ อาลีมาเรียเพิ่นส่งมาฝากแฟนโดนครับ ไปเฮ็ดกินเรื่อยๆเลยครับขอบคุณหลายๆเด้อ มาดัดแปลงให้มันเป็นอาหารไทยครับแบบรสจัดจ้าน แฮมมันมีความเค็มอยู่แล้วครับเวลาปรุงเขาก็ ต้องใส่เครื่องหลายครับ แล้วมันจะเค็ม ทอดไข่ดาวนะครับหนึ่งฟอง แต่ผมจะใช้ถั่วน้ำครับ ถั่วหลังคะน้าน้ำผัดกะเพราแบบใส่ถั่วคะน้าน้ำ พอดีมันมีผักครับใส่ผักก็ได้ครับบ่เป็นหยังครับ คะน้ามีสองก้านเลยเอามาใส่ เติมน้ำนิดหน่อยครับ น้ำซุปสักหน่อย แฮมนี่เขาเจ้านิยมไปเฮ็ดน้ำซุปอยู่ครับไปตุ๋นในน้ำซุปนี่จั่งซี้ แซ่บเลยแฮม ปรุงรสครับ ซอสหอยครับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำพร้อมครับเอาสีสันหอมหอมพร้อม กับปรุงรส น้ำตาลครับ หอมครับผม อายิโนโมโตะ สาดข้าวสวยร้อน สุดท้ายครับ ใส่กะเพราครับ เอาลงไปหอม แค่นี้ก็เป็นผัดกะเพราแล้วครับ ใส่ใบกะเพราสุดท้าย เพราะมันบาด เสร็จเรียบร้อยครับปิดแก๊สชิมกันครับผม ครับเสร็จเรียบร้อย กะเพราแฮมครับ ไข่ดาวหนึ่งฟอง มันกินกับโรยพริกไทยน้ำจังหน่อยครับหอมครับสุดยอด หอมผัดกะเพราแล้วครับ ไข่หอมหอม ซอสพริกน้ำครับ ราดใส่ไข่ดาว เอาไปกินเขาได้ครับเมาแห้งๆ ต้องใส่พริกน้ำปลาครับเพราะว่า แฮมมันมีความเค็มอยู่แล้ว เป็นจั่งใดครับซิมเบิ่งแต่น้ำมันทันได้ซิมเนื้ออยู่ แซ่บดี ผ่านครับแซ่บแซ่บมาก เดี๋ยว กลิ่นของแฮมแซ่บครับ ไข่ดาวแบบเยิ้มๆแฮมหอมๆ ครับ ทำเบิ่มเบิ่มเลย จ้าใจมากครับ ก็ นี่คล้ายๆกะเพราอย่าง กะเพราไก่ครับ หอมๆเนื้อ กะเพราหมูกรอบครับ แซ่บไปเบิดเลยครับ อร่อย แซ่บมาก ลองเลยครับกะเพราแฮม มีหอมกลิ่นกะเพราผมไปครับ แฮมนี่เนื้อเกรดดีอยู่แล้วแซ่บครับเฮ็ดหยังก็แซ่บ แต่สภาพบ่เต็มร้อยครับเมาเมื่อคืน ไว้กินข้าวแรกอะ คำเลย แต่บอกเลยว่าเมนูนี้แซ่บมากครับ น้ำใส่ตู้เย็น น้ำแบบนี้ครับใส่ขวด น้ำอัดลม แช่ตู้เย็นไว้ที่นี่ เอามากิน เติมย้ายตึงไหมย้ายตึงมาอยู่บ่ เด็กน้อยมาซื้อบัตรเล่นเกมครับเติมย้ายตึงเด้อ หน้าบ้าน มันได้กินข้าวปานใดยังนำมาซื้อบัตรอยู่เลย เราย้ายกระถาก่อนกินข้าวก่อน ไปเปิดร้านเกมครับ กระเป๋าบัตรพ่อเอาไว้ แม่บ่ฮู้หม้องไว้ เดี๋ยวมาครับผม ก็ ไอ้ตัวผักงามขนาด ลงโต เอาสวยห่อน ลวกปาก พริกไทย พริกกระเทียมก็หอมหอม สุดยอดครับผม มากครับ เมนู ครั้งแรกตัวสุดยอด ถ้ามีเนี่ยของติดมันทั้งแซ่บครับ เป็นเนื้อล้วน โอเคครับผมคำแล้วเดี๋ยวมาขายบาร์ให้เล็กหน่อยครับผม เดี๋ยวไม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวกินให้เบิ่ง